ครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ มาดูการวิธีการปลด เอ สอง Core นะครับ โดย BBOX นะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้ตัว BBOX นะครับปลดได้เหมือนกับ A Series ทั่วไปนะครับ ก็ตระกูล เอ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ ที่ BBOX ปลดได้นะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือนะฮะให้ดูที่ pin out นะครับ การจัมป์นะครับก็ในรุ่น เอ สอง หก ศูนย์ จี นะครับ ตาม pin ตรงนี้นะครับก็ใช้นะครับทั้ง วี ซี ซี วี ซี ซี คิว นะครับ Clock ซี เอ็ม ดี Data ในส่วนของ BBOX เอง วี ซี ซี นะครับจะใช้อยู่ สาม ตัว สาม โวลต์นะครับ วี ซี ซี คิว นะครับจะใช้ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด นะฮะแล้วก็ต่อกาวนะครับต่อกาวนะฮะการปรับนะครับอาอย่างที่บอกนะครับมันไม่ค่อย fix เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมจะเน้นปรับการปรับแบบละเอียดก็คือเนี่ยฮะผมจะ on ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้แทนนะครับปรับตัว R pull up แทนนะครับ หรือใครจะลองปรับเหมือน เอ สิบ ก็คือโยกสวิตช์ตัวสีแดงตัวนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ off ทั้งสองตัวนี้ก็ได้นะครับ บอกแล้วว่ามันมันไม่ fix ก็ดูว่าตัวไหนที่มันมันเขียนแล้วมันไม่หลุดนะครับ เราก็ใช้แบบนั้นนะครับ ตัวนี้เราเราปรับแบบนี้ก่อนนะครับ มาดูก่อนนะครับ ขั้นตอนนะครับ ตัวนี้ผมใช้กระดาษนะครับรองไว้เพราะว่าใต้บอร์ดมันมีวงจรอยู่ เดี๋ยวมันจะแตะกับพวก sink อะไรนะครับ ผมมาเสียบนะครับ ตัวนี้สายผมเสียบไว้กับคอมพิวเตอร์ละ มาดูว่าผมปรับที่ตัวนี้นะครับ เสียบนะครับดูนะฮะนี่ตัวไฟสีฟ้านะฮะกระพริบนะครับ ก็จะขึ้นนะฮะตัวนี้นะครับแปลว่าตอนนี้มันเจอได้ละนะครับ ถ้ามันไม่เจอจะไม่ขึ้นให้ format disk ตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็มาเปิดดูนะฮะปกติแล้วก็จะเจอทันทีนะครับนะครับ ถ้าเราไม่เจอนะครับมันก็ถอดเสียบใหม่ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ เจ็ด เจ็ดจุดแปด ล้านนะครับ ก็ประมาณแปดจิกนะครับ พื้นที่ตัวนี้อยู่ที่แปด แปดจิกนะครับ ตัว A A สอง Core นะครับ ขึ้น เจ็ดแปด นะครับ เห็นไหมครับโอเคนะครับ เรามาดูนะฮะ เรามา read ดูก่อนว่ามันติดต่อได้สองทางหรือยัง ทั้ง read ทั้ง write นะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้า read แบบนี้ก็คือเชื่อมต่อได้ปกติละนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็ให้ทำการ backup ก่อนนะครับ ห้าร้อยสิบสอง เมกนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้ใช้ตอนหลังจากเขียนเสร็จ แต่ว่าเราควรจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่แบบว่า สมมติว่าเรามา ยู สาม ยู สี่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ บางทีเราเราลองปลดเราไม่ support ถึง สมมุติว่ามันอาจจะเป็น ยู ห้า ยู หก ในวันข้างหน้านะครับ ถ้าลองปลดมันต่ำกว่าสมมตินะฮะแล้วมันทำให้เปิดไม่ติด เราก็สามารถที่จะเอาค่าที่เรา read เก็บนะนะครับ flash คืนนะครับ flash คืนนะครับ เพื่อให้มันเพื่อให้มันเปิดติดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ จะได้ไม่ต้องหางานงานเพิ่มนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะกด read เลยนะครับ ห้าหนึ่งสอง นะครับอ่านี่ผมเก็บไว้ใน เก็บไว้ในโฟลเดอร์ของมันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ง่าย นะครับบันทึกดูนะครับ นะฮะ อันนี้ ห้าจุดห้า ก็นิ่งๆนะครับ ถ้านิ่งๆอย่างนี้ก็โอกาสที่มันจะ หลุด ก็มีน้อยนะครับ โอ้โห สวิง สามพัน กว่า นะครับ ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้า คนไหนลงไปต่ำกว่า ห้า นะครับ สาม สอง สวิงอยู่ก็โอกาสที่มันจะหลุด ก็สูงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราอาจจะปรับนะครับ แต่ปรับหมดแล้วยังมีการหลุดอยู่ เราก็ต้องย้ายพอร์ตนะครับ ย้ายพอร์ตเสียบไปเลยนะครับ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี มีผลนะครับ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะฮะ ไฟเลี้ยงกระแสนะครับ นิ่งไม่นิ่งนะฮะ พวกนี้มีผล ต่อการ read และ write นะครับ ของกล่อง BBOX ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ complete แล้วนะครับ พอมัน complete ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เรามาเช็คดูนะครับว่า เก็บไว้หรือยังนะครับเดี๋ยวนะเมาส์ไม่กระตุก นะครับ เอ็ม ดี เอ็ม นี่นะครับ ที่ผม backup ไว้นะครับ ก็คือ ห้าร้อยสิบสอง เมกนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่อาจจะ จะได้ใช้ไม่ใช้ก็ต่อต่อเมื่อแบบว่าถ้ามันดับหรือว่ามีปัญหาอะไรเราอาจจะต้องใช้ไฟล์นี้นะครับ เขียนคืน แต่ว่าถ้ามันปกติผ่านก็ไม่ต้องใช้นะครับ เรามา browse ดูนะครับ ตัวไฟล์ปลดนะครับ ตัว เอ สอง Core นะครับ ตัวนี้ ยู สี่ นะครับ test ที่ ยู สี่ นะครับ แต่ว่า ก็ลองดูนะฮะว่า ยู ห้า จะจะจะได้ไหมนะครับ เพราะนั้น U ที่ต่ำกว่าก็ก็ทำได้นะครับ กดโหลดก่อน นะครับ นะฮะอันนี้เป็นลักษณะไฟล์ปลดนะครับ ก็คือ เลือกนะครับ กดโหลด permission นะครับ จะขึ้นมาแค่นี้นะครับแปด แปด permission นะครับ ให้กด write select ไปเลยนะครับ กด write select ไปเลย อ่าเดี๋ยวผมดูก่อน กด write select ไปเลยนะครับ นะฮะเราดูมันเขียนนะครับ นะครับแป๊บเดียวนะครับ ลงมาเขียนถึง System ละเห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้เวลาเขียนไม่นานมากนะครับ เพราะว่าไฟล์ลักษณะไฟล์ไฟล์จะเล็กนะครับ ตัว System เองก็รู้สึกว่าจะประมาณจิกกว่าๆนะครับ หนึ่งจุดห้า จิกนะฮะก็เอาง่ายๆ ไวกว่าปลด Oppo เอ สาม เอส นะครับ นี่เราจะปล่อยให้มันยาวเลยนะฮะก็เพื่อหลุดนะครับว่าจะมีการแก้ไขก็จะได้อธิบายนะครับเทคนิคนะครับ ก็ถ้ามันหลุดนะครับ สมมุติว่าเราเขียนไปเราไปหลุดที่ Vendor หรือว่า System นะครับ ก็ให้เสียบใหม่นะครับเราก็เริ่มเขียนตรงตรงตำแหน่งนั้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเลือกหมดนะฮะก็หลุดที่ตรงไหนก็เริ่มจากตรงนั้นแล้วก็ต่อไปนะครับ เช่นหลุดที่ System ก็เขียนที่ System กับ Vendor ต่อไปเลย เจ็ด กับ แปด นะครับ เขียนจบนะครับ complete แล้วก็ไม่มีอะไรละก็ประกอบได้เลยนะครับ แล้วก็ test ดูนะครับใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ก็น่าจะราวๆสิบกว่านาทีนะครับ สิบกว่านาทีนิดๆ ครับ <coughs> เลยคนเป็น vendor นะครับ vendor นี้ไม่ใหญ่มากนะครับ ของตัวนี้ นะฮะลักษณะ นะฮะ วิ่งไวเลย โอเค สมบูรณ์นะครับ ก็ดูที่ process นะครับ ตรงนี้ complete แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแถบสีดำ นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ วิธีการปลด A สอง Core นะครับ โดย BBOX นะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ